จับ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  เฮ้ยนี่มันไอ้พวกดูคลิปฟรีแต่ไม่กดไลค์นี่กดไลค์ให้แซมมี่หน่อยเว้ยถือว่าลุงมะขามขอแล้วกันนะกดไลค์เร็วกดไลค์ยังกดแล้วเหรอเออก็ดีแล้วไปแล้ว กดแล้วจริงนะเออกดไลค์ด้วย
ชื่อตรงไปเลี้ยวซ้ายทางนี้เลยโอ้ยมีแต่บ้านเคียร์เท่านั้นเว้ยที่มันมีเครื่องเล่นแผ่นซีดีเก่าๆที่สามารถใช้กับไอ้นี่ได้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเราไปเจอมาชื่อใช่ป่าวะไม่ได้มานานเลยบ้านเคียร์ใช่ไหมวะเนี่ย ฉันจำไม่เห็นได้เลยว่ามีเสาต้นนี้ด้วยโอเคขออนุญาตจอดก่อนเลยชื่อน่าใช่แหละรถสีฟ้าเก่าๆที่พังไปหลายปีแล้วฮัลโหลเพื่อนเคียร์คง
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยู่บ้านไหมเปิดตู้หน่อยอุ้ย
อยู่เว้ยว่าไง
โอ้ยบ้านบ้านนายฉันไม่ได้มานานเลยเนี่ยฉันจำไม่เห็นได้เลยว่ามีเสาไฟฟ้าต้นนี้ด้วยเนี่ยเสาไฟอะไรบางอย่างเนี่ย
อ๋อ เออนั่นแหละเดี๋ยวฉันก็ไม่ได้นี่เหมือนกันแต่ว่าเขามาทำสักพักแล้วนะ
อ๋อเหรอเออนั่นแหละเออนี่นี่ฉันจะมีเรื่องเล่าเว้ยจู่ๆเมื่อเช้าอ่ะมีคนแปลกๆคนนึงเว้ยเขาวางกล่องไว้หน้าบ้านเว้ยเขาเหมือนคนไร้บ้านอะไรเงี้ยแล้วในกล่องนั้นอ่ะฉันก็ลองแอบเปิดดูนะเพื่อนมันมีวิทยุเก่าๆอันนึงแล้วก็มีแผ่นดีวีดีอันเก่าที่ไม่สามารถใช้กับจอทีวีที่บ้านฉันได้เว้ยเพราะว่ามันเก่ามากที่บ้านฉันไม่รองรับแล้วไอ้ไอ้แผ่นซีดีแบบเนี้ย
ว่า อ๋อบ้านฉันรองรับก็โอเคฉันรู้แล้วนายมาหาฉันเพื่อสิ่งนี้สินะ
<laughs> ใช่เพราะฉันจำได้ว่าบ้านนายนะมีแผ่นดีวีดีอันเก่าอันนึงที่ยังใช้ได้อยู่ฉันก็เลยจะมาเปิดดูว่ามันคืออะไรเว้ยอย่างแรกเลยเราลองแอบฟังวิทยุนี่ก่อนปะดีไหมเพื่อน
ได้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 
เออมามามาลองเปิดก่อนมาวางไว้ก่อนตรงนี้ชึบโอเคเดี๋ยวฉันลองเปิดนะเพื่อนมันคือเสียงอะไรอ่ะ ฉันว่ามันเสียงเหมือนตอนที่ฉันไปเข้าค่ายลูกเสือเลยแบบเหมือนเป็นหวอเป็นอะไรบางอย่างป่ะใช่ป่ะ
เสียงอะไรวะ เออใช่แล้วแต่ว่าเขาจะทิ้งของแบบนั้นไว้หน้าบ้านทำไมวะ
นั่นดิเสียงมันแปลกๆมากเลยฉันว่าฉันปิดดีกว่าวะอืมปิดเลยละกันโอ้โหโคตรน่ากลัวเลยเสียงมันแบบทำให้เราชวนขนลุกกับเพื่อนแบบวู้อะไรก็ไม่รู้อะ
หรือจริงแล้วมันเป็นหรือจริงแล้วถ้าเราเอาแบบไปทำเป็นรหัสมอสมันอาจจะเป็นรหัสขอความช่วยเหลือหรือเปล่า
รหัสมอสเออนี่นายฉลาดขนาดนั้นเลยเหรอนายคิดว่าคนไร้บ้านเขาจะเขาจะใส่รหัสมอสเพื่ออะไรครับในในหน้าบ้านฉันหรือว่าเขากำลังขอความช่วยเหลืออะไรบางอย่าง
เออ ไม่
เออไม่รู้อะ
เฮ้ยมีความเป็นไปได้
นายลองเอาแผ่นดีวีดีนี้ไปเปิดหน่อยดิลองเปิดดูลองเปิดดูมันเกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้อะเปิดลองเปิดยังอ่ะใส่ดู
ได้ ชืบ
โอเคสวยเพิ่มมานั่ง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 เร็ว มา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 โอเค let's go เออคิวยะฉันว่ามันเกี่ยวกับต่างชาติว่าเป็นถ่ายคลิปของต่างชาติได้เลยปะเนี่ยอันเนี้ย
ใช่ไหม
โอ้เหมือนกำลังมองไปมองมาหาอะไรบางอย่างด้วยเพื่อนเห็นปะ
หาอะไรวะ
เหมือนเขาเออเขาถ่ายอะไรไปก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ย อะไรอะคิวยะ
อืมเฮ้ย
อะไรฉันเห็นเหมือนหลอดไฟอะไรบางอย่างเลยปะน่ะนั่นอะใช่ปะ
เอออะไรวะ ใช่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 ไหมใช่ปะ
เฮ้ย เฮ้ยกล้องเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยมันมันวิ่งได้ด้วยเพื่อนโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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  เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะเนี่ย โอ้โหเพื่อนน่ากลัวเป็นบ้าเลยวะเคีย
มันมันคือตัวอะไรวะตัวมันโคตรใหญ่เลย
ใช่ปะ ก็ไม่รู้เพื่อนน่ากลัวเป็นบ้าเลยเฮ้ยเคีย เสียงอะไรอะ
เสียงอะไรวะ
ไอ้บ้าทำไมที่วิทยุเปิดเองปิดก่อนเพื่อน ใช่ปะ
เออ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 ใช่เหรอปิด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 
เฮ้ยตกใจเลยฉันก็ฉันก็งงเหมือนนายว่าเสียงอะไรวะ เฮ้ยแต่มันมันคือเสียงจากวิทยุเหรอเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยตกใจเลยโอเคงั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันกลับบ้านก่อนนะเออเจอกันเพื่อนเจอกันเจอกัน
ใช่เหรอวะ โอเคโอเค เจอกันเจอกันเจอกัน
โอ้ยอะไรก็น่ากลัวเลยเฮ้ย เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยแล้วออกออกมาจากบ้านเร็วออกมาจากบ้านหน่อยเร็ว
เอออะไรวะ
แต่เออเสาต้นนี้มันมันปกติป่าวะเพื่อน
มันมันก็ปกติหรือเปล่าวะ
ปกติใช่ไหมมันมันเป็นอย่างนี้ฉันจำไม่ค่อยได้อะโอเคเอาไปบ้านงั้นเดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนแล้วกันนะนายก็ดูแลตัวเองด้วยเพื่อนเจอกัน
เออ เออ เออเข้ามาแล้วเจอกัน
โอ้ยแล้วรถแม่งลืมไปว่าถนนบ้านเคียวยาเนี่ยมันลำบากจริงเลยอุ้ยแต่ว่าฉันว่าเสาต้นนั้นมันแปลกจริงด้วยมันเหมือนกับในหนังที่เราดูในวิทยุไอ้หนังดีวีดีเมื่อกี้เลยอะตกลงวีดีวีดีมันมันสื่อถึงอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอเคกลับบ้านก่อนเดียววะไปชึบโอเคไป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 
โอ้ยกูบ้าเลยวะเนี่ย
โอ้ยบ้าเอ้ยฉันลืมของฉันลืมดีวีดีกับวิทยุได้ไงวะเนี่ยกูกลับไปเอาก่อนจะได้เอาไปคืนเขาแม่งเอ้ยโอเคเสาตัวนั้นอยู่นะยังปกติอยู่คนน่ากลัวเลยเฮ้ย เดี๋ยว แล้วแล้วทำไมบ้านเขียวยามันกลายเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นอ่ะไอ้บ้าเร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 าขับกลับไปประมาณสิบห้านาทีมั้งเนี่ยทำไมกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วอ่ะเฮ้ยเขียวยาเพื่อนหายตัวไปไหนวะเนี่ยอุ้ยมีร่องรอยอยู่เลยแต่วิทยุทุกอย่างอยู่ไอ้บ้าเฮ้ยหายไปไหนวะเขียวยาอุ้ยชั้นสองก็พังเละเทะหมดเลยหลังคาด้วยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยยังกับพายุเข้าไอ้ชาวบ้านจะโทรแจ้งแจ้งตำรวจกันดีกว่าวะเสียงอะไรวิทยุเหรอไปก่อนดิ เดี๋ยวไม่ใช่มาจากวิทยุ มาจากด้านหลังฉันนี่อะไรวะเฮ้ยมันขยับได้ไงวะเนี่ยอย่าอย่าอย่าเข้ามาด้วยอย่าเข้ามาด้วยไอ้บ้าตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ย
<coughs> โอ้ยกินเหมือนขี้โคลนขี้ไคลโอ้ยเพื่อนเชียโอ้ยฉันนึกว่าตายนายตายไปแล้วเพื่อนเดี๋ยวว่าเดี๋ยว
ฮะ โอ้ย ที่ไหนวะเนี่ยเอ้ย
เก็บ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 ไว้เก็บไว้เพื่อนฉันว่ามันมันคือไอ้พวกที่เราเจอในหนังเว้ยมันคือ ไอ้พวกหัวหลอดไฟอะเพื่อนผีเปรตหัวหลอดไฟเพื่อน
เดี๋ยวแล้วเราจะไปไหนเราจะที่อะไร
โอ้ยเพื่อนเราเราอยู่แต่ท่อระบายน้ำเหรอวะทำไมเราเรากลับไปไม่ได้เราโดนขังอย่างเงี้ยโอ้ยดีวะ
ไม่รู้มันมันเหมือนชอบมันเหมือนทางใต้แบบไออะไรวะอุโมงค์ใต้ดินมากกว่าหรือเปล่า
เออใช่ใช่เหมือนอุโมงค์ใต้ดินเลยเฮ้ยเอาดีวะมันอาจจะแบบเป็นหุ่นก็ได้นะเพื่อนอาจจะเป็นตัวปลอมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งงั้นเราเดินไปไหม
โอ้ไปเหรอ
เออเราต้องเดินไปเพื่อนไม่งั้นเราจะกลับยังไงทางนี้ก็ออกไม่ได้เนี่ยมันมันเป็นกรงเนี่ยเก่งค่อยเดินไปไป
โอ้งั้นนะมึงนำเลยเพื่อน
แต่ฉันไม่ชอบไอ้ที่เราเหยียบอยู่เลยว่ะไอ้พวกนี้มันเป็นทรายดำๆเนี่ยมันรู้สึกแบบรู้สึกวังเวง แบบ
เหมือนกรวดก้อนกรวดปะ
เออเหมือนกรวดอะไรประมาณนั้นใช่ มานั้นเลยโอ้ยเพื่อนมันคงไม่ขยับใช่ไหมเพื่อนอย่าอย่าไปโดนมือมันอย่าไปโดนมือมัน
โอ้ย
พยายามพยายามพยายามเดินตรงเดินตรงกลางไว้เพื่อนแค่เดินตรงกลางไว้ชึบชึบชึบอย่าจับมือครับอย่าเพิ่งขอจับมือนะฮะตอนนี้ยังไม่ใช่ยังไม่ถึงเวลานะครับเออโอ้ยเฮียทำไมฉันฉันมองอะไรไม่เห็นเลยเพื่อน
โอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยสามีสามีจะบอกเราไม่เห็นเหมือนกันเพื่อน
อุ้ย ทรายมันเข้าตาเราปะวะอุ้ยตาตาสว่างแล้วอุ้ยอะไรวะเนี่ยอุ้ยตกใจหมดเลยโอ้ยทรายมันเข้าตาปะวะไม่รู้เหมือนกัน
ที่ไหนวะเนี่ย
อุ้ยทำไมตัวนี้มันมีเสียงอะไรอุ้ยฉันฉันนำฉันมืดอีกแล้วเฮียจะมองอะไรไม่เห็นเลย
เฮ้ยสามี ฉันก็ตามืดเหมือนกันฉันก็ตามืดเหมือนกันเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยเฮีย
ว้าย
เฮียมันขยับมันขยับเพื่อนวิ่งเร็วเฮ้ยตัวจริงอยู่นี่ด้วยแม่งเอ้ย
ว้าย เดี๋ยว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 
มันมีตัวจริงอยู่ในนี้แล้ววิ่งวิ่งแล้วเพื่อนมันมันมันจะคุบมันจะตะคุบนายแล้ว
วิ่งอยู่กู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 วิ่งอยู่
มันจะตะคุบนายแล้วไปแล้วเพื่อนไปแล้วไปแล้วโอเคกระโดดกระโดดก่อนแล้วไปใครทำไมตรงนี้มีรถด้วยอ่ะขับขับขับได้เหรอเพื่อน
กูเดี๋ยวกู ขับไปก่อนขับไปก่อน
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะสาธุเอ้ยในกล่องในกล่องมีอะไรก็ไม่รู้เพื่อน
อะไรวะ แซมมี่ไม่มีเวลาแล้วไม่มีเวลาแล้วไม่มีเวลาแล้วไปก่อนไปก่อนไปก่อน
อ๋ออ๋อมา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 เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเร็ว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 เมื่อกี้ฉันเห็นสาร
แต่ถนนมันอืด
ฉันเห็นสารเมื่อกี้มันมีคำว่าสาธุด้วยแล้วก็มีเทียนที่จุดอยู่กับกับซูชิอะไรที่อันที่ฉันเก็บมาเนี่ยโอเควิ่งก่อนยบเลี้ยวซ้ายอันนี้ก็มีสารอะไรไหมเนี่ยเฮ้ยแต่สารนี้ไม่ไม่เห็นมี
แซมมี่กูอยู่ไหนก็ไม่รู้
สารนี้ไม่เห็นมีเลยเลยเอาเพื่อนฉันอยู่ทางขวามือนายขับตรงมาเลี้ยวขวานะโอเคไหม
ว้ายมันอยู่กับกูมันอยู่กับกู
โอเคครับอุ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้มันก็มีสารอีกแล้วคืออะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าเราต้องเอาของที่เราเก็บมาไปคิดทำทำให้เหมือนกับไอ้ต้นฉบับเมื่อกี้แน่เลยอุ้ยเจอยาว่ะเมื่อกี้โอเคโอ้ยอุ้ยผีเปรตอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น อุ้ยมันชิบหายแล้วมันเดินไปทางนี้ทำไมเนี่ยคือยาแม่งล่อมาทำไมเนี่ยโอเคกลับก่อนกลับก่อนชิบเลี้ยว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 แซงหน่อยเข้าได้ปะเข้าไม่ได้ชิบเป่งแล้วมีเรื่องแล้วเลี้ยวเร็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 วไอ้พวกก้อนทรายนี่มันขับรถโคตรช้าเลยขยะจะมาทางนี้เพื่อนกลับไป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 ไปเร็วกลับไปเร็วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแค่ฉันรู้แล้ว
อย่าชนกูอย่าชนกูอย่าชนกู
ถ้าเราถ้าเราจะให้มันตายเพื่อนเราต้องเราเราต้องทำศาลพระภูมินี้ให้เหมือนกับต้นฉบับที่เราเจอเมื่อกี้เว้ยฉันว่าน่าใช่มันจะ
มันแต่มันมีทางมัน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 มีทางไปต่อแล้วมันใช่มันจะตายจริงเหรอ
โอ้ใช่ใช่ก็ไม่รู้ลองก่อนแล้วกันนะโอเคอย่างแรกเลยอ่าปักป้ายตรงนี้ปั๊บแล้วก็พิมพ์คำว่าสาธุเก้าเก้าแม่ไม่ต้องมีเก้าเนาะใส่ซูชิไปตรงนี้ชึบแล้วก็ใส่เทียนแล้วก็จุดไฟอ่าประมาณนี้หนึ่งดอกถูกต้องเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาเร็วมาแล้วมาแล้วมาเร็ว
แต่มีตรงนี้มีสารอีกอันหนึ่งตรงนี้มีสารอีกอันหนึ่ง
ไหนเพื่อนไหนขวาหรือซ้ายหน้าหรือหลังตรงไหน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นายอยู่ไหนวะไม่เห็นนายเลยเพื่อน ตรงนี้ปะอ๋อเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
นี่ทางนี้
ไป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 มาเร็วเร็วมันตามหลังฉันมาอยู่เว้ยเร็วเร็วเร็วมันตามมาอยู่มันพังมันพังพวกก้อนไม้พวกนี้ทั้งหมดเลยลองด้วยเว้ยโอ้ยรถติดบ้าเลยปะเนี่ยไหนอันนี้คืออะไรอ่ะสารเหรอ
โอเคโอเคโอเค
มามามา
ผ่านเพื่อน
โอเคเขียนก่อนเขียนป้ายก่อนชึบฉันเหลือป้ายอันเดียวเองอ่ะแปลว่ามันน่าจะมีแค่อันเดียวปะอันสุดท้ายปะชึบแล้วก็ปัก
ไปช่วยเหมือนกันนะเพื่อน
ชึบจบแล้วเพื่อนจบแล้วจบแล้วเฮ้ยมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
ได้หยิบได้หยิบมาหมดได้หยิบมาหมดแล้วใช่ไหมได้หยิบมาหมดแล้วใช่ไหม
ขับไปแล้วขับไปแล้วหยิบมาหยิบมาหมดแล้วหยิบมาหมดแล้วไปเร็วแค่ในสารหนึ่งอยู่ทางขวามือฝั่งนู้นน่ะนายต้องไปเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาทีนึงไปเร็วเลี้ยวซ้าย
เดินซ้ายเดินซ้าย
อันนั้นฉันทำแล้วฉันทำแล้วเลี้ยวขวา
เดินขวา
มีป่ะมีป่ะแล้วก็เลี้ยวซ้าย
มีอันนึงมีมีมีอันนึงมีอันนึง
เออสวยจำได้อยู่เว้ยโอเคโอเคมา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 น่าจะอันท้ายแล้วอันเนี้ย
งั้นเดี๋ยวชุดงั้นฉันไปดูทางออกให้นะ
อ๋อเออนายคิดว่าทางออกมันจะเปิดเหรอแค่พิมพ์คำว่าสาธุแค่นี้นะ
ไม่รู้มันอาจจะมีแบบเป็นมนต์อาคมอะไรหรือเปล่า
ชึบ ชึบ เรียบร้อยเรียบร้อยมันอยู่ไหนวะผีโอเคไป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 ดีกว่าโอเคสามคนด้วยนะครับผมขอให้ลูกช้างออกจากที่นี่อย่างปลอดภัยด้วยนะครับผมสาธุเพียงอะไรอะไรเพื่อนอะไรไหน
แซมมี่แซมมี่
เฮ้ยทำไปแล้วดิ
เปิดเปิดเปิดไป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 
ไปไปแล้วไปเลยไปเลยโอเคโอเคสวยสวยสวย
มาตามมาแล้วมาตามมาแล
อุ้ย มาตามไปแล้วเพื่อนไปแล้วครับไปแล้วอุ้ยไปทุบ
้ว แซมมี่ขับดีๆขับดีๆเราตกหลุมเราตกหลุม
มีหลุมพรางได้เหรอ
ไหวกูตกหลุมกูตกหลุมกูตกหลุม
ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาฉันไปเองเย้ยซิ่งเลยกูตกด้วย
มาตกหลุมมันกูเลยตกหลุมมันกูมีรถใครไม่รู้บ้าง
ขึ้นยังไงขึ้นยังไงขึ้นยังไง
โอ้มันขึ้นมาโอ้มันขึ้นมาโอ้มันขึ้นมา
โอเค พยายามอยู่ไปเพื่อนไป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 แล้วทำไมมีรถสองคันเนี่ยรถสำรองเหรอไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วเพื่อน
โอ้ยกูไม่ตกแล้วกูไม่ตกแล้ว
ว้าวสวยเพื่อนไปเร็วไปเร็วไปเร็วเฮ้ยเกียร์รถรถฉันติด
ไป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 โอ้ยรถแม่งขับโคตรยากเลยกูจะไม่
รถฉันติดหินไปไปดึงโอ้ยโอ้ยกดแม่งเลยเลี้ยวสิวะเฮ้ยโอ้ยชุบชุบรอบรอบรอบอุ้ยมันมันตกดังฟับดังฟิบเลย
ไว้ไว้หลุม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 
กำลังไปเพื่อนกำลังไปเพื่อน เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายตรงนี้ชึบชึบชึบอุ้ยตรงนี้มีหลุมด้วยระวังนะเนี่ยโอเคมันตามมาไม่เลิกเลยเพื่อนไปเร็ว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 โอ
เร็วสามีสามีสามีเร็วเร็ว
เค โอ้ยชึบ อะไรอะไรมีทางไปต่อ
ทางไปต่อทางไปต่อทางไปต่อเร็วเร็วเร็วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไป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 เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วชึบชึบไปเพื่อนโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยรถมันเป็นบ้าแล้วเนี่ยไปเร็ว
โอ้ นี่โอ้ยหลุมหลบคม
โอ้ย ขึ้นก่อนเลยเอาเอาเราขึ้นเพื่อนเอาเราขึ้นมาอุ้ยไอ้บ้าเอ้ยเราเราทำอะไรกันอยู่วะเนี่ยอุ้ยเราจะออกจากที่นี่ยังไงอะเคีย
สามี เราเราจะติดเราเป็นแต่ก้อนกรวดมันเป็นทางที่ไม่เสร็จนี่หว่า
เฮ้ย ใช่ตรงนี้มีมาด้วยมันมีทางลงไปข้างล่างปะเนี่ยเชื่อขอดูไปนึงนะขอมีทางลงไปข้างล่างเถอะสาธุไม่มีเพื่อนมีกล่องเฮ้ยเดี๋ยวเคียเนี่ยจะจะจะระเบิดระเบิดมือเพื่อนระเบิดมือ
มีระเบิด ระเบิดมือเอาไปทำอะไรวะเขาเขาไม่ระเบิดอุโมงค์เหรอ
อ๋อระเบิดพวกมันระเบิดผีตรงนี้แหละเพื่อนตอนนี้ขอมีอีกไปนึงนะโอเคเราค่อยขุดก็นั่นนะขุดตรงนั้นดิเดี๋ยวฉันฉันรู้แล้วฉันฉันจะฆ่ามันยังไงดีเราต้องบีบแตรรถเพื่อนเราต้องบีบแตรรถเฮ้ยบีบแตรรถมันดังแล้วก็ล่อล่อล่อมันล่อมันใช่โอเค
บีบแต่รถบีบแต่รถ เฮ้ย แผนดีแผนดี
พอที่นี่ มันมืดอยู่โอเคป่ะโอเคมาคันนี้เลยอย่างแรกโอเคบีบแตรรถก่อนเลย ชึบเรียบร้อยมาจังหวะนี้แหละโอ้โหเสียงแตรรถดังนิดนึงนะเนี่ยโอเควางระเบิด ซี โฟ ไว้ตรงรถชึบตรงนี้
ยังไงเพื่อนยังไง
เฮ้ยชึบหลบไปเกือบโดนแล้วระเบิดกด นี่นี่ไงระเบิดไปดิโดนไปดิเฮ้ยมันยังไม่ตายเพื่อนมันยังไม่ตาย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างมันตายยังมันตายหรือยังมันตายหรือยัง
เฮ้ยมันสนใจแต่รถมากกว่าเราอีกเพื่อนเร็วเร็วเร็ว
ฉันฉันฉันมีลูกฉันมีลูกหนึ่งฉันมีลูกหนึ่ง
ปักปักไว้ตรงรถเลยเดี๋ยวฉันไปกดแต่ให้เร็ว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 
เออเออเออรถคันนี้นะคันนี้นะ
คันนี้เลยเอาเลยปักไว้โอเคฉันบีบแต่ปึ๊บเรียบร้อยเพื่อนออกจากที่เกิดเหตุออกจากที่เกิดเหตุเร็ว
อันนี้นี่อันนี้อันนี้รีโมทนี่รีโมท โอเคโอเค
มองไว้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 
กูต้องกดเหรอ
กดเลยกดเลยกดเลย สวยเพื่อน
เป็นไงบ้าง
ต่อไปคันนี้คันนี้คันนี้เดี๋ยวฉันเองฉันเองชึบกดแต่รถกดแต่รถเรียบร้อยเรียบร้อยชึบอุ้ยมันมันสนใจมันสนใจเสียงมากกว่าคนอีกมันสนใจเสียงมากกว่าคนอีกโดนไปดิโดนไปดิ
สวยสวยสวย มันเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เอามัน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 เจ็บปวดรถเราอยู่นิดหน่อยแหละตรงนี้เอาไปเอาตรงนี้เอาไปแล้วเหรอโอเคเดี๋ยวฉันเอาที่อื่นก่อนไปนึงนะ
อันนี้อันนี้อันนี้สามีสามีสามี
เออ เพื่อนตรงนี้เหมือนจะมีอีกตรงนี้ไปวะตรงนี้เอาไปแล้วตรงนี้ไปแล้วตรงตรงตรงข้างหน้าฉันน่าจะหมดแล้วมั้งเนี่ยโอ้ยเหลือนึงตรงนี้หน้าหน้าปักตรงนั้นเลยปักเลยปักเลย
ตรงตรงปักเลยปักปักเลยปักเลยตรงนี้นะตรงนี้นะคันนี้คันนี้คันนี้เว้ยคันนี้เว้ย
บีบแต่ด้วยเร็วๆ สวยเพื่อนเอาเลยจากนั้นแหละเดี๋ยวฉันบอกให้เดี๋ยวจะจะบอกข่าวให้นะ
ปึ๊บ
หนึ่งก็เลย สวยเพื่อนต่อไปคันนี้คันสุดท้ายฉันเอง
ปุ๊บ โอเคโอเค
ลูกนี้แหละมันต้องตายดีเว้ยกดแต่รถเรียบร้อยเรียบร้อยทางนี้เว้ยโอเคเสียงแต่รถเสียงแต่รถเสียงแต่รถสวยสวยดังไปนะดังไปนะสวยจังหวะนี้แหละไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้แหละหนึ่งสองสามนี่ไง
มันไปยังมันไปยัง
โอ้ยเพื่อนตัวมันแตกกระจายเลย
ตัวมันแตกกระจาย
เราทำได้เว้ย
มันตายจริงวะ
เราสามารถฆ่ามันได้เพื่อน
มันมันตายจริงหรือเปล่า
โอ้โหน่าตายจริงดิฉันเห็นตัวมันแตกกลายเป็นกลายเป็นพวกเศษกรวดไอ้นี่เต็มไปหมดเลยเนี่ยเศษหินเศษดินเนี่ยเราทำได้เว้ยเพื่อน
มันอยู่ไหน เออแล้วที่นี่ที่ไหนวะ
ฉันก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันแล้วนายคิดว่าไอ้พวกที่มันยืนนิ่งตอนแรกไอ้สิบกว่าตัวยี่สิบกว่าตัวตอนต้นน่ะเป็นเรื่องนะถ้ามันขยับได้นี่เป็นเรื่องนะเพื่อน
อ้าว เอาไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นหุ่น เป็นหุ่นเพื่อนเป็นหุ่นเชื่อใครไม่ได้
โอ้ใช่ยอโอเคไปเราเราเรากลับกันไปฉันว่าเราน่าจะอยู่อุโมงค์อะไรสักอย่างหนึ่งฉันว่าน่าจะมีสถานีรถไฟใต้ดินเราแถวนี้แหละใกล้ๆงั้นเราพยายามหาไหมไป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 เราปลอดภัยภูมิใจเลยเพื่อนเอาแล้วขึ้นไงอะโอ้โหโอเคโอเคมีกดอยู่นิดนึงเรากำลังไปด้วยไปไปไปขึ้นขึ้นขึ้นชึบโอเคตรงนี้ไปไปไปชึบชึบชึบไปเพื่อนกลับ
โอเคไปไป ไปได้ได้ไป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  ไปไปไป
let's go อยู่อยู่ไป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 
อิสรภาพ